ข้าวเหนียวกิน ข้าวเหนียว ใกล้ถนนนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงรถดังสักหน่อยนะจ๊ะ พี่เอาใส่ถุงให้หนูยกถุงเลยนะไปฝากยาย เส้นใหญ่ค่ะ แยกน้ำ ค่ะ อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ มาค่ะ
สี่ลูกห้าลูก
โอ้ยทุกครั้ง เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะอร่อยด้วยกันค่ะ พี่เอาใส่ถุงให้หนูยกถุงเลยนะไปฝากยาย เส้นใหญ่ค่ะ แยกน้ำ ค่ะ อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ อร่อยไหม มาค่ะบัดนี้ลงมือนะคะ ว่าจะได้กินนะคะโอ้ลูกชิ้นเยอะจังเลยลืมลูกชิ้นให้เอาพูดพี่ทองใบลูกชิ้น
เดี๋ยวป้าจะขึ้นให้เพิ่นดู
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเยอะไป เมื่อกี้ฉันกินลูกอันนี้ก็ดารา ประจำช่องนะคะก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ อันนี้ก็ดารา ประจำช่องนะคะก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ ขออนุญาตทานต่อนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะ อร่อยไหม มาค่ะบัดนี้ลงมือนะคะ ว่าจะได้กินนะคะโอ้ลูกชิ้นเยอะจังเลยลืมลูกชิ้นให้เอาพูดพี่ทองใบลูกชิ้น
เดี๋ยวป้าจะขึ้นให้เพิ่นดู
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเยอะไป เมื่อกี้ฉันกินลูก กินชามนี้ก็ไม่หมด
ใช่คือมาก มันคือมาก
ใครกำลังตามมา
มากินก๋วยเตี๋ยวไหม
กินกับน้องสาวค่ะ
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ อันนี้ก็ดารา ประจำช่องนะคะก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ เอาพิเศษก็ได้ไม่กินเนื้อเนาะ อร่อยค่ะมาจ้ะ ทำด้วยกันนะคะเยอะมาก
ก็ไปกินโซอีกหนึ่งถูก
น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ มีน้ำส้มก่อน เนื้อ เผ็ดหรือไม่ลูก มาค่ะโอ้
ก็ไปกินโซอีกหนึ่งถูก
อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาค่ะ แมวเหมียวมาขอกินด้วยเนาะ ค่ะแมว
ใส่เพิ่นอยู่
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเยอะไป เมื่อกี้ฉันกินลูกนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาค่ะ แมวเหมียวมาขอกินด้วยเนาะ ค่ะแมว อันนี้เหมียวกิน เหมียว ใกล้ถนนนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงรถดังจะมาแล้วจ้ะ เนาะ ดูให้ นี่ค่ะจะหมดบ่มัน อร่อยค่ะ เนาะ ดูให้
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยว อร่อยด้วยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะมาค่ะทานด้วยกัน ขออนุญาตทานต่อนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะ นี่ค่ะจะหมดบ่มัน อร่อยค่ะ อันนี้เหนียวจริง เหนียว ใกล้ถนนนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงรถดังจะมาแล้วจ้ะ อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ อร่อยมาก ชามโตๆนะคะ
ใส่เพิ่นอยู่
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเยอะไป เมื่อกี้ฉันกินลูก เนาะ ดูให้ พอแล้วค่ะเนาะ
โอเคครับ
มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่เอาใส่ถุงให้หนูยกถุงเลยนะไปฝากยาย เส้นใหญ่ค่ะ แยกน้ำ ค่ะ น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ น้ำส้มก่อน เนาะ เป็นแต่ไม่รู้ มาค่ะ พอแล้วค่ะเนาะ
โอเคครับ
มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพอแล้วค่ะเนาะ
โอเคครับ
มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้ำเหนียว เหนียวพอได้ค่ะนะ
โอเคครับครับ
มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่ก็ดารา ประจำช่องนะคะ ก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ
โอเคครับครับ
มาค่ะกินก็ น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ น้ำส้มก่อน เหนียว เผ็ดหรือไม่ลูก มาค่ะโอ้ เดี๋ยว หลุดให้ กินชามนี้ก็ไม่หมด
ใช่มาก
ลูกชายกำลังตามมา
แล้วกินก๋วยเตี๋ยวไหม
กินกับน้องสาวค่ะ กินชามนี้ก็ไม่หมด
ใช่มาก
ลูกชายกำลังตามมา
แล้วกินก๋วยเตี๋ยวไหม
กินกับน้องสาวค่ะ มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยว อร่อยด้วยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกัน กินชามนี้ก็ไม่หมด
ใช่มาก
ลูกชายกำลังตามมา
แล้วกินก๋วยเตี๋ยวไหม
กินกับน้องสาวค่ะ
ก็ไปกินของอีกหนึ่ง
นี่ก็ดารา ประจำช่องนะคะ ก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ
โอเคครับครับ
มาค่ะกินก็ ทานน้ำเหนียวกิน ข้าวเหนียว ใกล้ถนนนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงรถดังสักหน่อยนะจ๊ะ
ก็ไปกินของอีกหนึ่ง
อันนี้ก็ดารา ประจำช่องนะคะ ก็คือน้องสาวเนาะอันนี้ก็คือพี่ทองใบดาราประจำช่องนะคะงั้นก็ลูกชายดาราประจำช่องค่ะ
โอเคครับครับ
มาค่ะกินก็ น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ น้ำส้มก่อน เหนียว เผ็ดหรือไม่ลูก มาค่ะโอ้ มาค่ะก๋วยเตี๋ยว อร่อยด้วยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกัน
ก็ไปกินของอีกหนึ่ง
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาค่ะ แมวเหมียวมาขอกินด้วยเนาะนี่ค่ะแมว
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ มีน้ำส้มก่อน เหนียว เผ็ดหรือไม่ลูก มาค่ะ ผัดน้ำเหนียวกิน ข้าวเหนียวอ่ะ ใกล้ถนนนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงรถดังสักหน่อยนะจ๊ะ
ใส่พริกไหม
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ มาค่ะก๋วยเตี๋ยว อร่อยด้วยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะมาค่ะทานด้วยกัน กินชามนี้ก็ไม่หมด
ใช่คือมาก มันคือมาไปแค่
ลูกชายกำลังตามมา
ยังพันหมด
มันสิมากินก๋วยเตี๋ยวแม่
กินกับน้องสาวค่ะนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาค่ะ แมวเหมียวมาขอกินด้วยเนาะค่ะแมว